มือไกวเปโอละเฮลูกลาอยู่หัวไรปลายนา ยาคาบางคนบ่มีโซฟาฟองมีแต่สองมือจนจนที่กล่อมหน้ามนให้นอนหลับ สบาย เติบโตเป็นสาวผู้บ่าวมาลุ่มล้อมเพิ่น เตมือขอเงินแม่นี่ก็ยื่นให้ แต่หาล้างมือแม่บ่ได้ดังใจ เจ้ากะดาตะคอกใส่ บ่เห็นใจแม่ เลย มือที่แม่เคยหอมเจ้ากลับมาซ้อมมาตีแม่ เท้าที่แม่ดูแลเจ้าทีบอีแม่จนหัวขมำ
ห้อยยังอันนี้แม่ห้อยยังเจ้าซักจังไดนี่อุ้ยแม่ซักอยู่แม่ก็บ่รู้คือกันว่ามันเป็นอีหยัง
ปากที่เคยป้อนข้าวเจ้าด่าเจ้าเว้าบาดใจช้ำเว้าใส่แม่จำจำบ่อยากมีแม่จนจน มือไกวเปโอละเฮลูกลาให้เจ้ากลับใจสา แม่สิให้ อภัยให้เบิดลมปุ่นบ่จังสำนึกน้ำตาไหล เพราะกะโลงเอิ้นใส่แม่คงบ่ได้ยิน
เอาสิไปใส่บาทนี่ สิไปใส่ ใส่เงินให้ข่อยแม่ อันนี้ท้องนี่เอามาแต่ใส่ท้องนี่เอาเงินใส่มาซื้อ
โอม
ไปเอาเงินมาแต่ใส่มาซื้อ
โอมมาดูอะไรนี่โอม เออก็เรียกตั้งหลายรอบอ่ะ
มือที่แม่เคยหอมเจ้ากลับมาซ้อมมาตีแม่ เท้าที่แม่ดูแลเจ้าทีบอีแม่จนหัวขมำ
มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้นี่ไงจานนะลูกอ่ะ
ปากที่เคยป้อนข้าวเจ้าด่าเจ้าเว้าบาดใจช้ำเว้าใส่แม่จำจำ
ตักออกมา ไม่ต้องมาจับโทรศัพท์เขาเลยสภาพตัวเอง
บ่อยากมีแม่จน จน มือไกวเปโอละเฮลูกลาให้เจ้ากลับใจสา แม่สิให้ อภัยให้เบิดลมปุ่นบ่จังสำนึกน้ำตาไหล เพราะกะโลงเอ
ตักมาใส่ถ้วยให้หน่อยหน่อยนึง
ิ้นใส่
อยากได้อันใหม่
แม่คงบ่ได้
หน่อยเดียวเยอะเกิน
ยิน
เออแบ่งแบ่ง น้อยกว่านั้นอีก น้องบี้เล่นหมดแล้ว ใส่ลงไปเลย เออ พอละ เยอะเกินละ ปิดเลย ปิดเลย เอาซ่อนเลย รู้ด้วยนะ สุดๆ อะ ออม มาดูไออุ่นกินเค้ก กินดีๆ โลกไม่จำ
ไออุ่น ไออุ่น โอ้ย
อีหล่ามาหยัง
ไผเนี่ย
ฮะ ต้องมาเฮ็ดดอกอีหล่า
บาส นี่กินใช่ไหม โอ้
กินยาหน้าผาก
เอาไปฝากใครบ้างอะ ข้างบนน่าจะเป็นปู่กับย่าเนาะ ข้างล่างก็จะเป็นพ่อใช่ไหม เอาฝากให้พ่อด้วย เออ น่ารักเนาะ โอ้ ฝากให้